สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง King of the Field ครั้งหนึ่งนะครับ ช่องนี้สำหรับแฟนบอลพันธุ์แท้สำหรับคนที่ชอบพรีเมียร์ลีกและสำหรับคนที่รักนิวคาสเซิลนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเจาะลึกการแข่งขันระหว่างทีมของเรานะครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและน็อตติงแฮมฟอเรสต์ที่สนามเซนต์เจมส์พาร์คนะครับ เกมเนี้ยเป็นศึกสำคัญในการลุ้นพื้นที่ยุโรปของฤดูกาลนี้ และก็แน่นอนนะครับว่าทั้งสองทีมเนี่ยต่างต้องการชัยชนะอย่างแน่นอน เรานะครับต้องการกลับมาคืนฟอร์มหลังจากพ่ายไปถึง 3 จาก 4 นัดหลังสุดในลีกนะครับ ในขณะที่ Forest เองเนี่ยก็ต้องการแต้มเพื่อรักษาอันดับในกลุ่มหัวตารางเอาไว้นะครับ เรามาดูกันว่าเกมนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจมั่ง เรานะครับกำลังเผชิญสถานการณ์ที่ต้องเร่งเครื่องกลับมาสู่เส้นทางลุ้นท็อปโฟร์นะครับหลังจากแพ้ 2 เกมเหย้าติดกันให้กับบอร์นมัธและฟูลแลมเนี่ย และก็แพ้ให้แมนซิตี้มา 4-0 เนี่ยถ้าหากแพ้เกมนี้เนี่ยจะเป็นเกม ครั้งแรกที่เราแพ้ในบ้าน 3 นัดติดกันนะครับนับตั้งแต่ยุคของสตีฟบรูซในปี 2021 เนี่ย ในทางกลับกันนะครับ Forest เพิ่งแพ้ให้กับฟูลแลม 2-1 ในนัดล่าสุด แต่พวกเขานะครับมีทีมเป็นทีมที่มีเกมรุกดุดันนะครับและขึ้นนำคู่แข่งบ่อยสุดในลีกฤดูกาลนี้เนี่ยด้วย 19 ครั้งด้วยกัน อย่างไรก็ตามนะครับ พวกเขาแพ้ถึง 5 จาก 6 นัดที่ถูกนำก่อนนะครับ นั่นก็อาจจะเป็นจุดอ่อนที่เราสามารถใช้ประโยชน์ได้ในเกมนี้ ส่วนสถิตินะครับซูเปอร์คอมพิวเตอร์เนี่ยก็ได้คำนวณโอกาสชนะของเราอยู่ที่ 51.4% ส่วน Forest เองเนี่ยอยู่ที่ 25.4% อเล็กซานเดอร์ อีแซกนะครับยิงประตูได้ทุกนัดที่เจอกับ Forest นะครับ โดยยิงไป 4 ลูกจากที่เจอกัน 3 นัดเนี่ย Forest นะครับเป็นทีมที่นำคู่แข่งมากที่สุดในลีกฤดูกาลนี้อย่างที่บอกไปนะครับ 19 ครั้ง แล้วก็นักเตะเก่าของเราเนี่ยคริสวูดที่มีฟอร์มร้อนแรงอยู่ตอนนี้ยิงไปแล้ว 29 ประตูจาก 41 นัดภายใต้การคุมทีมของนูโน่นะครับ ส่วนข่าวการบาดเจ็บวันนี้สเวนบอตแมนอาจจะกลับมาลงสนามได้หลังจากหายการบาดเจ็บไปนะครับ แต่ก็ไม่แน่นอนว่าเอ็ดดี้ฮาวจะส่งเสี่ยงส่งเขาลงหรือเปล่า ส่วนโจลินตันและจามาลาเซลเนี่ยก็ยังไม่พร้อมช่วยทีมแน่นอน ส่วน Forest นะครับอาจจะได้อโวนียี่กลับมา อีกครั้งหลังจาก การที่เจ็บที่จมูกไปนะครับ แล้วก็อาจจะได้มอร์เดนกิฟไว้มีส่วนร่วมในเกมนี้ รายชื่อที่คาดเดานะครับ ทีมของเราเนี่ยก็อาจจะมีดูบราฟกาหรืออาจจะมีเซอร์ไพรส์ส่ง นิกโป๊ปลง ลิโมเมนโตแชร์เบิร์นฮอลกองหลังก็แนวเดิมนะครับ แล้วก็มีบรูโน่โทนาลีแล้วก็ต้องรอดูว่า เอ็ดดี้ฮาวจะส่งใครลงแทนโจวิลล็อกที่ฟอร์มไม่ค่อยเข้าตามมาสักเท่าไหร่ อาจจะเป็นไมลี่หรืออาจจะเป็นลองสตาฟหรือไม่ก็อาจจะเป็นโจวิลล็อกอย่างเดิมก็ต้องรอดูกันครับ ส่วนแนวรุกเนี่ยก็มีเมอร์ฟี่ซักกอร์ดอน แนวเดิม ส่วน Nottingham Forest นะครับอาจจะมีเซลโอนามาลินโควิช มูริโย วิลเลียม ดานิโล แอนเดอร์สัน เด็กเก่าเรา เอเลนกา กิฟไวท์ ฮัสซันโฮดอย แล้วก็คริสวูด ยืนเป็นกองหน้าให้เขานะครับ ผลการแข่งขันที่ผมคิดไว้เนี่ยวันนี้ ทีมเรานิวคาสเซิลยูไนเต็ดน่าจะชนะ Nottingham Forest 2-1 แม้ว่าเรานะครับจะอยู่ในฟอร์มไม่ดีตอนนี้เนี่ยแต่ในสถิติในบ้านของเราเนี่ยก็ยังแข็งแกร่งอยู่ และการที่มีแซกที่ทำประตูได้ทุกนัดที่เจอกับ Forest เนี่ยอาจจะเป็นปัจจัยที่ชี้ขาดได้นะครับในเกมเนี้ย ขณะที่ Forest เองเนี่ยแม้จะมีเกมรุกที่อันตรายแต่แนวรับของเขาก็ยังมีปัญหาอยู่เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนสถิติเพิ่มเติมในวันนี้เนี่ย เราแพ้ Forest ไปเพียงแค่ครั้งเดียวจาก 13 นัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีกนะครับโดยที่ชนะไปเนี่ย 9 ครั้ง แล้วก็เสมอ 3 ครั้ง ซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะครับให้โอกาสเราจบที่ อันดับ 7 ที่ 22.6% และมี 12.1% นะครับที่จะจบอันดับ 4 เนี่ยและนี่นะครับก็คือทั้งหมดของการวิเคราะห์ก่อนเกมพรีเมียร์ลีกวันนี้นะครับระหว่างทีมของเราเนี่ยกับ Nottingham Forest พี่น้องเพื่อนๆคิดว่าไงครับเกมนี้จะจบอย่างไร การจัดตัวจะเป็นยังไง เอ็ดดี้ฮาวควรจะส่งใครลง วันนี้นะครับฝากไว้ข้างใต้นี้ได้เลยกับคอมเมนต์นี้แล้วเราจะมาคุยกันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อจะได้ติดตามการวิเคราะห์หลังเกมนี้ โอเคนะครับวันนี้ไปละแล้วเจอกันอีกที สวัสดีครับ